รายการนี้เป็นรายการทั่วไป ร่วมถกร่วมซักกันได้ทุกวัย ร่วมถกร่วมซักโดย ปูนเสือ โครงการธนาคารต้นไม้จากธกส ไทยประกันชีวิต
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
กลับมาพบกันนะครับทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ที่นี่นะครับช่อง เก้า MCOT HD นะครับผมอยู่กับอาจารย์ยิ่งศักดิ์ในรายการ
ยิ่งถก
กนกซักนะครับท่านก็สามารถที่จะร่วมถกร่วมซักได้ด้วยการแสดงความเห็นมานะครับแล้วก็ส่งข้อความมาที่ เอส เอ็ม เอส นะครับ สี่ หนึ่ง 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 เก้า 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 นะครับแล้วก็เราก็จะมีเสื้อยิ่งถกกนกซักมอบให้นะครับวันละห้าตัวด้วยกันในลำดับที่เรากำหนดนะฮะลำดับที่หนึ่งร้อยห้าถึงหนึ่งร้อยเก้าและวันนี้ประเด็นโหวตประจำวันของเรานะครับวันนี้เอาแบบสบายๆ
ค่ะ
ท่านผู้ชมอยากลองใช้กล่องพัสดุไปรษณีย์รุ่นใหม่หรือไม่นะฮะอยากลองใช้กล่องพัสดุไปรษณีย์รุ่นใหม่หรือไม่ถ้าอยากลองใช้นะฮะพิมพ์ A ถ้ารู้สึกเฉยๆไม่อยากก็พิมพ์ B แล้วก็ส่งมานะครับที่ สี่ หนึ่ง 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 เก้า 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 อาจารย์ยิ่งศักดิ์ปกติส่งพัสดุอะไรบ้างไหม
ซอง
ส่งไหม
ฉันให้ messenger
เออ
หิ้วไปเลยใส่ถุงก๊อบแก๊บ
ใช่ไหมฮะบางทีเนี่ย
ฉันไม่ได้ใส่กล่องฉันไม่ได้ส่งไปรษณีย์ฉันมีความรู้สึกว่าหลายวัน
และเคยไหมเคยมีก็อาจารย์ยิ่งศักดิ์ท่านผู้ชมฮะมีท่านผู้ชมนะร้านค้าร้านอาหารหลายแห่งส่งกับข้าวกับปลามาให้อาจารย์
กล่องแตกเละเทะ น้ำพกน้ำพริกน้ำมันย้อยมาข้างกล่อง
พอเปิดออกมาปุ๊บฮะ
เด่นก็ไม่รู้ตกลงกล่องมันไม่เหนียวคุณภาพมันแย่มากหรือว่าบุรุษไปรษณีย์ทำของเดียนแตกค่ะ
ก็บางทีเขาไปโพสต์กันในเป็นคลิปลงในโลกโซเชียลว่าบางกล่องเขาก็เสียหายสิ่งที่เขา ส่งมาบางทีเป็นถ้วยเป็นชามเป็นเครื่องแก้วหักบ้างแตกบ้างแล้วเขาก็บอกว่าสงสัยเนี่ยเกิดขึ้นจากการที่บุรุษไปรษณีย์โยน
อ่าเราไม่รู้เรื่องอะไรของบางอย่างมันไม่ควรส่งไปรษณีย์มันบอบบาง
อ่าก็บางทีเขาก็แบบเขามีอะไรแบบบุนิ่มๆแล้วไง
ปอแปะไม่กลมๆ
เออ แต่บางทีมันก็มันถูกกดทับไงบางทีเรียงกันมากองพัสดุแบบเดิมเนี่ยนะแบบที่ใช้กันอยู่เนี่ยบางทีถ้าเกิดซ้อนกันมากๆมันก็บดบี้
บางคนก็ไม่เลือกนะอะไรก็จะใส่อีกกล่องนี้ให้ได้แล้วฉันก็จะส่งไปรษณีย์ซะอย่างเดียวไม่ดูเลยบางอย่างมันไม่ควรส่ง
เออ เรื่องแบบนี้นะฮะทางด้านของบริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัดก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ
ค่ะ
นะครับปัจจุบันนี้นะครับก็ได้ผลิตกล่องพัสดุไปรษณีย์รุ่นใหม่เขาเรียกว่า Strong Box
Strong box
Strong Box โอ้โหชัดมาก
Strong box
แข็งแรงมาก
เย็นต้องออก accent แบบฝรั่งค่ะ
ให้มันชัด ไม่ได้ฮะเด็กๆดูอยู่เยอะ
ค่ะใช่ใช่เราต้องเป็นต้นแบบค่ะ
นะฮะ ใช่ตั้งแต่หนึ่งธันวาคมเป็นต้นไปนะครับก็จะมีนะฮะนำร่องในที่ทำการไปรษณีย์ในเขตกรุงเทพและปริมณฑลนะครับรวมทั้งที่ทำการไปรษณีย์จังหวัดทุกแห่งทั่วประเทศนะครับซึ่งกล่องนี้ก็จะป้องกันผลกระทบที่เกิดขึ้นกับสิ่งที่ส่งภายในได้เนื่องจากว่ากล่อง Strong Box ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วอาจารย์
แข็งแรง
แข็งแรงทนทานนะครับซึ่งผลิตออกมาเนี่ยนะฮะกล่องที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้นะครับมันกระดาษเนี่ยมันสามชั้นแต่แบบเนี่ยห้าชั้นนะครับ
อ๋อเพิ่มอีกเกือบเท่าตัว
ใช่
เดี๋ยวนี้พวกเราก็นิยมนะคะ ที่จะชอบสั่งซื้อของทางอินเทอร์เน็ต เพราะฉะนั้นของพวกนี้เขาก็ส่งทางไปรษณีย์เพราะฉะนั้นจดหมายนะคะ
เออ อืม
แล้วก็ไปรษณียบัตรอาจจะดูลดลงเพราะคนไปส่ง เอส เอ็ม เอส กันแทน
ครับ
เล่นไลน์กันบ้าง แต่ส่งของทางพัสดุ โอ้เจริญเติบโตมากเลยค่ะเพราะฉะนั้นกล่องก็เลยต้องรองรับ
ถูกต้องถูกต้อง และกล่องก็จะทนต่อน้ำหนักกดทับและก็แรงกระแทกทำให้กล่องรุ่นใหม่ Strong Box เนี่ยไม่เปลี่ยนรูปทรงนะฮะทนทาน
อืม เดียนสงสารคนที่ทำงานไปรษณีย์จังเลย
อือฮึ
กล่องแตกก็ว่า
อืม
กล่องขาดน้ำฝนลงก็ว่าเดียนมีข่าวนะคะ
เออ
บางคนก็บอกเขาไปทำงานไปยืนส่งของโดนหมากัด
ว่า <laughs> เมื่อก่อนนะ
อืมคุณได้ข่าวป่ะ
เมื่อก่อน สมัยก่อนที่บุรุษไปรษณีย์ใช้จักรยานนะ
ไปรษณีย์โดนหมากัด
ใช้จักรยานนะโอ้โห
กัดกล่องดวงใจ
กล่องดวงใจไม่ใช่ Strong Box นะฮะ
เออ
มันไม่ทนทาน
แย่เลยอะ
นะฮะ
แย่ไปเลย <laughs> สงสาร
แหม หมาเนี่ยมันก็แบบ
เนาะเออ
มันก็ช่างกัดนะ แต่เดี๋ยวนี้ดีสมัยก่อนนี่เป็นเป็นจักรยานนะแย่สมัยนี้เป็นมอเตอร์ไซค์
อืม แล้วเดี๋ยวนี้นะคะ ก็ไม่จำเป็นจะต้องส่งตามบ้านหมด เดี๋ยวนี้เป็นคอนโดก็ไปใส่ใน post box ซึ่งก็จะมีช่องสำหรับรับสินค้า
อืม อ่า
เดียนคิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันบริการดีขึ้น แต่เดียนว่านะคะ ไปรษณีย์ไทยบ้านเราเนี่ยบริการดีค่ะ
ครับ
กล่องมาตรฐานเหมือนต่างประเทศเดียนไปเยอรมันจะฝรั่งเศสเขาก็กล่องประมาณนี้
ครับ เป็นไงฮะ
มีกระดาษมีสติ๊กเกอร์พับพับแปะมีที่เขียนมีเชือกมาอ๋อ
เออ
perfect ค่ะ การไปรษณีย์ไทยเราทำงานได้รวดเร็วนะคะเดียนมีความรู้สึกว่าชั่วโมงนี้เดียนเห็นการปรับปรุงของหน่วยงานนี้ของรัฐนะคะมากขึ้นเลยค่ะ
เออ อืม อืมอืม เห็นไหมแม้โลกโซเชียลการติดต่อทางอินเทอร์เน็ตจะรุดหน้าไปแค่ไหนก็ตามแต่ไปรษณีย์ไทยก็ยังมีบทบาท
ถูกต้องค่ะ
สำคัญมากนะฮะเอาและช่วงนี้ท่านผู้ชมครับเรามีของมอบให้ เป็นหนังสือทรงคุณค่ามากนะครับท่านผู้ชมครับในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมไทยประกันชีวิตได้จัดพิมพ์หนังสือธรรมะสมเด็จย่าภาคสมบูรณ์ประกอบด้วยเนื้อหาเกี่ยวกับสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีและพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงตอบคำถามเกี่ยวกับธรรมะด้านต่างๆด้วยลายพระหัตถ์ของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีจำนวนสามร้อยหกสิบ
ค่ะ ค่ะ
ข้อครับมีบทประธานสัมภาษณ์สมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกรวบรวมเนื้อหาโดยคุณอัครวัฒน์โอสถานุเคราะห์นะครับจัดพิมพ์สี่สีทั้งหมดสองร้อยแปดสิบหน้าเป็นหนังสือที่ควรค่าแก่การอ่านหรือเก็บสะสมไว้อย่างยิ่งเขาจะมอบฟรีให้ สองพัน เล่มนะฮะเพียงอาจารย์ส่งสแตมป์ท่านผู้ชมนะส่งสแตมป์จำนวนยี่สิบหกบาทมาที่ตู้ปอนอนี่ตามที่ขึ้นอยู่นะฮะหนึ่งสองสามปนฝไทยประกันชีวิตกรุงเทพหนึ่งศูนย์สามสองหกวงเล็บมุมซองว่าหนังสือธรรมะสมเด็จย่าแล้วก็ระบุชื่อที่อยู่ของผู้รับให้ละเอียดชัดเจนภายในวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมนี้นะฮะหรือจนกว่าหนังสือจะหมด นี่ฮะโอ้โหต้องขอบคุณมากนะครับไทยประกันชีวิตนะคิดเคียงข้างทุกชีวิตนี่นะฮะธรรมะสมเด็จย่านะครับเอาล่ะเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาคุยกันเรื่องปอด
ค่ะ ฮะ
ของ
ไม่สบายใครเป็นอะไรปอด โรคมะเร็งปอดวัณโรคหรืออะไรคะ
ปอดของกรุงเทพฟังผมพูดก่อนเสียอาจารย์
อ่ะเดียนขอโทษเดียนปากไวไปนี่ปอดกรุงเทพจะมีปอดได้ไงจะบ้ามนุษย์ถึงมีปอด
<laughs> เบื่อจริงๆเลยคุณ
โอ้
เดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวมาจัดการอาจารย์ยิ่งศักดิ์
ปอดกรุงเทพ เดี๋ยวก็มีไตเดี๋ยวมีตับกรุงเทพอ๋อซกเล็กเหรอคะ
มีพื้นที่สีเขียวเหลืออยู่เนี่ยนะครับร้อยละห้า
ฮะ
ร้อยละห้าของ
ถ้ากรุงเทพเหลือ ห้าเปอร์เซ็นต์
ใช่
ทำไมนะคะในกรุงเทพทางเขตกทมไม่คิดปลูกต้นไม้กินได้บ้างอย่างเช่นปลูกมะม่วงปลูกทุเรียนปลูกมะพร้าวเงี้ยค่ะ
<laughs> โจทย์แรกเอาเพิ่มพื้นที่สีเขียวก่อนไหม
อ๋อเหรอคะ
อ๋อนี่หวังกินเลยเหรอ?